สวัสดีครับ mouse เมาส์ตอนที่ 83 ครับข่าวแรกครับจากแบรนด์ Pulsar ครับ อันนี้ครับผมไปเจอมาครับ น่าจะเป็นเรื่องของการแบบเวลาถ้าเกิดเราจะประดิษฐ์สิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราก็ต้องไปเหมือนยื่นขอจดทะเบียนชื่ออะไรประมาณเนี้ยนะครับ ตอนนี้ครับมีคนไปเจอมานะครับ เป็นข้อมูลสินค้าใหม่จาก Pulsar นะครับ จากภาพนะครับ Pulsar กำลังจะทำ X-Lite V4 Wireless นะครับ แล้วก็จะมีตัว X2H V3 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นเมาส์ใหม่จาก Pulsar แหละ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ แล้วก็จะมีภาพนะครับคร่าวๆ ซึ่งถ้าเกิดดูจากภาพแบบก็ยังบอกอะไรมากไม่ได้นะครับ เพราะเขาไม่ได้มีตัวเลขไม่ได้มีบอกอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเรารู้แค่ว่าเขาจะเป็นเมาส์มีรูเหมือนเดิมนะครับ ก็ในภาพตัวนี้คือ X-Lite นะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น X2H นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด ก็ตอนนี้มีข้อมูลประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังครับข่าวต่อไปครับเมาส์ตัวใหม่จาก WL Mouse นะครับ Sword X นะครับ ไปดูวิดีโอเปิดตัวก่อนครับ จากข้อมูลนะครับเป็นเมาส์แมกนีเซียมครับ ใช้เซนเซอร์ PixArt 3950 HS นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเขามีการไปปรับจูนอะไรนะครับ สวิตช์ครับสามารถเลือกได้นะครับ ระหว่าง Omron Optical นะครับ แล้วก็ TTC Nihin Mechanical Switch อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะครับ น้ำหนักประมาณ 47 กรัมนะครับ แล้วก็ตัว dongle เนี่ยสามารถปรับ DPI ได้ ปรับ Polling Rate ได้ แล้วก็สามารถปรับ Lift Off Distance ได้ที่ตัว dongle เลยนะฮะ ซึ่งถ้าใครลองเมาส์ตัวนี้อยู่ครับ เดี๋ยวจะมีขายในไทยแน่นอน เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าว่าจะสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับ แต่คิดว่าราคาเอื้อมถึงแน่นอนนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมานะครับที่ประเทศจีนเนี่ยเขามีงาน China Joy นะครับ ซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับเกมนะครับ แล้วก็จะมีพวกแบรนด์เมาส์จีนต่างๆ ไปออกในงานนี้ด้วย แล้วเขาก็จะขนสินค้าใหม่ๆไปโชว์ในงานนี้ด้วยครับ ซึ่งก็มีคนไปจับเจ้า Sword X ตัวจริงแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆดูตามภาพสวยมากนะครับ อันนี้เป็นสีขาวครับ สวยมาก แล้วก็สีม่วงตัดกับเขียวนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับที่เขาได้โปรโมทไปตัวจริงสวยอะนะครับ แล้วก็ดูทรงน่าจะเป็นทรง ergonomic ที่ ไม่น่าจะใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีความมนๆ มีความโค้งๆ เยอะมาก แล้วทาง WL Mouse ครับเขาก็ลงภาพชิ้นส่วนภายในของตัวเมาส์ครับ สังเกตว่าเขาจะมีการสร้างพวกเกี่ยวกับงานสถาปัตย์เนี่ยค่อนข้างสวยมากเลยครับ อันนี้เป็นภายในตัวเมาส์ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดขายในไทยเมื่อไหร่ แล้วก็จาก WL Mouse เหมือนกันครับที่งาน China Joy นะครับ อันนี้เป็นเมาส์คาร์บอนของ WL Mouse ครับ เขาบอกว่าน้ำหนักอยู่ที่ 30 กรัมนะครับ เบามาก 30 กรัมนี่เบามากนะครับ แล้วก็ตัวเมาส์ไม่มีรูด้วย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทำไมถึงทำได้เบาขนาดนี้นะครับ แต่ด้วยความที่เขาเป็นคาร์บอนครับ มันก็จะเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรงแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับ ก็อันนี้เรามีข้อมูลประมาณนี้ครับ ตัวเมาส์ก็น่าจะเป็นเมาส์ทรงสมมาตรนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งหรือเปล่านะ ยังไงเดี๋ยวรอดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกัน ต่อไปครับจากแบรนด์ Daru นะครับ ใช่แบรนด์จากเกาหลีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่นี้เป็นเมาส์ตัวใหม่จากแบรนด์เขานะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 35 กรัม แล้วก็น่าจะเป็นเมาส์ทรงสมมาตรนะครับ ตอนนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมแค่นี้เหมือนกันนะครับ เขาเอาไปโชว์ในงาน China Joy ที่ผ่านมานะครับข่าวต่อไปครับจากแบรนด์ Lamzu ครับเขาไปออกบูธเหมือนกันนะครับ แล้วก็ขนเมาส์ใหม่ไปโชว์ครับ ตัวแรกเลยครับคือเมาส์ที่ชื่อว่า Inca นะครับ เป็นเมาส์ทรงถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Zowie ก็คือเมาส์ตระกูล ZA นะครับ จะเป็นเมาส์ที่มีด้านหลังนูนๆหน่อยนะครับ ไม่เชิงว่าเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งนะครับ มันจะมีส่วนหลังที่นูนมาก เนี่ยเพื่อนๆลองดูตามภาพนะครับ เขาขนตัวจริงไปโชว์ในงานด้วยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 42 กรัมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจเรื่องของรูด้านล่างนะ แต่ด้านล่างน่าจะไม่มีรูนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตเห็นไหม ช่วงส่วนด้านหลังอ่ะ ส่วนด้านท้ายด้านหลังอ่ะ มันจะมีความนูนมากนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะมีความต่ำมากเหมือนกัน เอาจริงๆมันก็คล้ายๆกับทรงหน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนกันนะ ประมาณนี้นะครับ Lamzu Inca ครับ แล้วเขาก็ขนคีย์บอร์ดตัวใหม่ครับ จากแบรนด์ Lamzu ครับ เป็นคีย์บอร์ด Hall Effect ด้วยนะ ชื่อว่า Jet นะครับ เฮ้ย สวยเลยอะนะครับ เป็นสีโทนดำตัดขาวตัดเหลืองนะครับ แล้วก็เป็น Hall Effect ด้วย รองรับ polling rate ที่ 8,000 ด้วย ก็ตอนนี้มีข้อมูลแค่นี้นะครับ แล้วก็เขาขนเมาส์ทาชิไปโชว์ด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจจริงๆว่าเขาจะยังทำอยู่ไหมนะครับสำหรับเมาส์ทาชิตัวนี้ เป็นเมาส์แมกนีเซียม Hot Swap Switch ได้นะครับจาก Lamzu ข่าวต่อไปครับไปที่แบรนด์ ATK ครับเขาขนเมาส์ตัวใหม่ไปโชว์ครับ เป็นเมาส์ที่ชื่อว่า Z1 Pro Max นะครับ เป็นเมาส์ทรงมือขวาครับพูดง่ายๆนะครับ ดูทรงแล้วก็จะเป็นทรงมือขวาที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ดูจะเป็นเมาส์เล็กๆนะครับ ตอนนี้มีข้อมูลแค่นี้ครับ เป็นแค่ภาพนะครับข่าวสุดท้ายครับ ผมคิดว่าน่าสนใจเหมือนกัน เป็นเมาส์ตัวใหม่จากแบรนด์ VXE นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ผมคิดว่าชาวไทยเนี่ยสนใจแบรนด์นี้มากนะครับ กับเมาส์ R1 ของเขาเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งที่ขายดีมากๆ ตอนนี้ครับเขาออกเมาส์ตัวใหม่นะครับ Mad R นะครับ จุดเด่นคือน้ำหนัก 36 กรัม เบามากๆนะครับ แล้วก็รองรับ polling rate ไร้สายที่ 8,000 มี 2 สีครับ คือขาวกับดำครับ แล้วก็อันนี้เป็นสเปคคร่าวๆครับ เขาจะมี 2 ตัวคือ Mad R กับ Mad R Major นะครับ ความยาวประมาณ 120 มิลนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ครับเขาใช้ต่างกันนะครับ ตัวหนึ่ง3395 ตัวหนึ่ง3950 นะครับ แบต 200 มิลลิแอมเฮ้ย แบตก้อนเล็กเหมือนกันนะ น้ำหนัก 36 กรัม ถือว่าเบามากๆนะครับ เบากว่าเจ้า F1 Ultimate ของ ATK ซึ่งก็มีคนโพสต์ภาพจริง ๆ ไปแล้วนะครับ ซึ่งก็คือเมาส์ตัวนี้ตามภาพนะครับเขาไปเปรียบเทียบกับเจ้า Pulsar X2 นะครับไซส์ 2 ก็จะเป็นไซส์มินินะครับ ก็แสดงว่าเมาส์ตัวนี้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งหรือเปล่านะครับ เอาจริงๆนะครับผมแอบรู้สึกว่ามันจะทำมาทดแทนเจ้า VXE R1 นะครับ ซึ่งตัวนั้นอ่ะเขาเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งแล้วก็มีน้ำหนักประมาณนึง แต่ตัวเนี้ยจะมีน้ำหนักที่เบากว่าเจ้า R1 นะครับ ซึ่งก็แปลว่ามันจะมีความน่าสนใจกว่าพูดง่ายๆเลย ก็เดี๋ยวผมจะหามารีวิวแล้วกันนะครับ ยังไงรอติดตามที่ช่อง ppd channel ครับ ประมาณนี้เพื่อนๆสนใจเมาส์ตัวไหนพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ แล้วเรามาคุยกัน แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูคลิปรีวิวเมาส์ตัวไหนพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ เจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ